พบกับผมต้นกล้าครับ วันนี้เราจะมาก่อกองไฟกันนะครับ อันนี้ผมซื้อเป็นเตาอลูมิเนียมชุบนะครับผม ซื้อมาจากในออนไลน์นะครับ เราจะก่อไฟกันนะครับ วันนี้ตรงนี้เป็นถ่านนะ แล้วอันนี้เป็นกระดาษทิชชู่ชุบน้ำมันเพื่อให้ไฟมันติดดีนะครับ อันนี้มีถ่านอีกนิดหน่อยนะครับ อันนี้เทียน อันนี้ไฟแช็กนะ ถ่าน ตอนปิดนะครับ เอาละ จุดเทียนกันเลย นะครับเห็นแล้วนะ อังเข้าไปเลย สองฝั่งเลย ฝั่งนี้เลยครับ โอเคครับ ทีนี้เราก็จะเอาถ่านปิดลงไปนะครับ แต่อย่าปิดทึบนะ เดี๋ยวออกซิเจนมันจะเข้าไม่พอนะครับ นี่เลย อีกก้อนหนึ่งแล้วกัน โอเคครับ นี่เห็นไหม นะครับ ไฟลุกพรึบเลย เอาละครับ วันนี้การก่อไฟก็เรียบร้อยแล้วครับ แต่ถ้าท่านจะทำอาหารต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับวันนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์นะครับ บ๊ายบาย